ขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยมีความพออยู่พอกิน มีความสงบและทำงาน ตั้งอธิษฐาน ตั้งปณิธานในทางนี้ ที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่ว่ามีความพออยู่พอกิน มีความสงบเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 328 คน ข้าราชการครู 17 คน พนักงานราชการ 2 คน ช่างครุภัณฑ์ 3 1 คน รวมทั้งหมด 20 คน แบ่งโครงสร้างการดำเนินงานไว้ 4 ฝ่ายคือ 1. บริหารงานวิชาการ 2. บริหารงานบุคคล 3. บริหารงานการเงินและพัสดุ 4. บริหารงานทั่วไป ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้การบริหารงานของ นายไสว พรหมโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี การพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรมและจริยธรรม มีวิถีชีวิตที่เป็นสุข บรรลุวัตถุประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี ได้จัดประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครู เพื่อร่วมกันวางแผนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ การจัดการศึกษาระดับปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยยึดหลักการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2546 ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่ง ระดับภาคเหนือ จากการเข้าร่วมส่งผลงาน การสอนแบบโครงงาน ในโครงการประกวดกิจกรรมบูรณาการระดับปฐมวัย และสื่อประกอบการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับตราพระราชทาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมพัฒนาการอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และมีทักษะการคิดพื้นฐานของผู้เรียน โดยเริ่มคัดกรองนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ จัดทำแผน IEP และสอนซ่อมเสริมในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาหลัก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดครูที่มีความรู้ตรงตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเองในทุกด้าน จัดค่ายพัฒนาผลสัมฤทธิ์ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมทักษะด้านเทคโนโลยีให้กับผู้เรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน
ร่างน้อยพลอยสถาน
โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคีจะทำหลักสูตรการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการปฏิบัติจริงจากแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ภูมิปัญญาชาวบ้าน เจ้าหน้าที่จากเขื่อนสิริกิติ์มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนรู้จักคำว่า พออยู่ พอกิน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง
ทำไม ไม่นำข้าว
โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และส่งเสริมความมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และมีสำนึกในความเป็นไทย เช่น ชุมนุมนาฏศิลป์ ชุมนุมดนตรี ชุมนุมงานประดิษฐ์ใบตอง ชุมนุมเกษตรพอเพียง
ปันเด็กน้อยหน่อยสิ ให้เขามีเสื้อผ้าอาหาร
จัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงาม จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ระลึกถึงคุณของบิดามารดา ครูอาจารย์ จากการจัดกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี ผ่านการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธ รับรางวัลระดับดี จากการประกวดโรงเรียนดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี 2556 รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 จากการประกวดกิจกรรมจิตสาธารณะ ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม และเด็กหญิงเพลินจิต สุทธิกร ได้รับรางวัลระดับดี จากการประกวดนักเรียนดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ประจำปี 2556 การดำเนินงานดูแลและช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริม พัฒนา และป้องกันให้ผู้เรียน ได้พัฒนาและมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อศึกษาสภาพปัญหา ทำความรู้จักผู้เรียนและครอบครัว กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย จัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด การตรวจปัสสาวะของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมโรงพักจำลอง โดยมีตำรวจจากสผอ.อำเภอท่าปลาเข้ามาให้ความรู้นักเรียนอย่างต่อเนื่อง กิจกรรม To be Number One และนักเรียนได้เข้าร่วมประกวด To be Number One Teen Dancersize ที่วิทยาลัยเทคนิค และได้รับรางวัลชมเชย นอกจากนี้ โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี ได้จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาด้านสุขภาพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมรับประทานอาหารกลางวัน กิจกรรมดื่มนม กิจกรรมแปรงฟัน กิจกรรมตรวจรักษาสุขภาพนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลท่าปลา จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจริง เพื่อส่งเสริมให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โรงเรียนน้ำพร้าสามัคคี ผ่านการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา รอบที่ 3 ในระดับปฐมวัย ผ่านการประเมินในระดับดี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินในระดับดี มีผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2555 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มากกว่า50%และสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2555 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ มีผลการทดสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2555 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ
ให้ถึงหูผู้อยู่ดีกินดี ช่วยแบ่งปันเด็กน้อยหน่อยสิ ให้เขามีเสื้อผ้าอาหาร ช่วยแบ่งปันเด็กน้อยหน่อยสิ ให้เขามีเสื้อผ้า อาหาร